สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับแห่งความเป็นไทยฝึกอ่านภาษาไทยจากสุดยอดตำราไทยมานีมานะนั่นเอง จะช่วยทำให้นักเรียนนั้นสามารถอ่านได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและถูกต้องมันเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นบทก่อนบทสุดท้ายนะครับเราก็จะมาฝึก อ่านคำให้คล่องก่อนนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาอ่านเรื่องราวของมานีมานะนะครับสุดยอดตำราไทย เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งในแบบฝึกนะครับให้อ่านและ จำเป็นคำ โต๊ะนะครับอ่านว่านะครับตอโอ โต ตรีโต๊ะ อีกครั้งนะครับ ตอ โอ โต ตรีโต๊ะ จบไปแล้วนะครับในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่สองให้อ่านว่า ลอ เอ เลอะ เราก็มาเริ่มอ่าน คำทั้งหมดเลยนะครับลอเอเลอะ ยอเอเยอะ ซอซอเอเซ ทอเอ เถอะ จอเอ เจอ ทอเอ เถอะ ทออา ทะทออะทะ เทอะทะ ลอเอเลอะทอเอเทอะ เลอะเทอะ ยอเอเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ งอเอเงอะ งออะงะ เงอะงะ เราก็จบในหน้านี้แล้วนะครับในข้อที่สองนะครับ แล้วเราก็มาต่อข้อที่สามกับข้อที่สี่นะครับซึ่งเป็น ชุดสุดท้ายในการฝึกอ่านก่อนที่จะอ่านนิทานนะครับ ในข้อที่สามนะครับ ฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยงองูนอหนูและกอไก่ อ่านตามแนวตั้งและอ่านตามแนวนอนนะครับ อ่านตามแนวตั้งและอ่านตามแนวนอนในที่นี้เราจะอ่านแนวตั้งก่อนนะครับแล้วก็อ่านแนวนอน ผองอผง ลองอลง ปา งอ ปาง จา งอ จาง สอ องอสอง ถัดมานะครับ อีกแนวตั้งหนึ่งแนวตั้งตรงกลางซึ่งเป็นตัวสะกดด้วยตัวนอหนู ผอนอผล ลอนอลน ปานอปาน จานอจาน สออนอสอน แถวสุดท้ายนะครับซึ่งสะกดด้วยตัวกอไก่ ผอกอผก ลอกอลก ปากอปาก จากอจาก สออกอศอก เราก็อ่านแนวตั้ง อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาลำดับถัดมาเราก็จะอ่านแนวนอน ผองอผง ผอนอผล ผอกอผก ลองอลง ลอนอลน ลอกอลก ปางอปาง ปานอปาน ปากอปาก จางอจาง จานอจาน จากอจาก สอองอสอง สออนอสอน สออกอศอก เราก็จบในข้อที่สามแล้วนะครับในการฝึกอ่านคำสะกดด้วยงองูนอหนูและกอไก่ ถัดมาในลำดับสุดท้ายในการฝึกอ่านก็เป็น ข้อที่สี่นะครับฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ไม่สอนความหมายนะครับเราก็จะไม่สอนความหมายเราจะเน้นอ่านให้เป็นก่อนนะครับเดี๋ยวความหมายก็จะตามมา ปากอปาก ฝากอฝาก จากอจาก ยากอยาก มากอมาก บออกอบอกดออกอดอก งออกองอก นออกอนอกอ่าขอโทษนะครับอันนี้เป็น งออกองอกคำมันจะคล้ายๆกันนะครับลออกอลอก ลองอลง จองอจง ผองอผง ถออะงอถัง อ่านไม้หันอากาศเป็นสระอะไปเลยนะครับมันคือเสียงเดียวกัน ผออะงอผัง จออึ จึ งอจึง ดึงอดึง ถึ งอถึง ลิงอลิง อิ งอ อิงนะครับเราก็จบทั้งสี่ข้อในการฝึกอ่านคำแล้วนะครับ ในลำดับสุดท้ายนะครับเราก็จะอ่านนิทานโดยที่ ไม่ต้อง สะกดคำแต่อย่างใดนะครับ นิทานในบทที่ ยี่สิบเอ็ด มีดังนี้นะครับพ่อ นั่ง อ่านหนังสือ อยู่ที่โต๊ะ มานีถือมะม่วง เข้ามาหาพ่อ มานี พ่อคะ พี่มานะ จะไปขี่ เราก็จบหน้านี้นะครับถัดมานะครับในหน้าต่อไป ม้ามานีไปขี่ม้าบ้างได้ไหมคะ มานี กินมะม่วง ที่ถือมา พ่อจึงว่า มานีมานั่งที่นี่ อย่ากินให้เลอะเทอะนะ มานีก็นั่งที่หน้าโต๊ะ ของพ่อ พ่อพูดว่ามานี ถ้ากินอะไรอยู่ก็อย่าพูด มันไม่น่าดู มานีได้ฟังก็จะ ทิ้งมะม่วงลงใต้โต๊ะ พ่อจึงพูดอย่าทิ้งที่นี่ เอาไปทิ้งที่ถังใส่ผง และล้างปากล้างมือให้สะอาด อย่าให้เลอะเทอะนะ มานี ทำตามที่พ่อบอก พ่อสอนว่า จำไว้ จะทิ้งอะไร ก็ทิ้งที่ ถังใส่ผง จะได้ไม่เลอะเทอะ เราก็มาถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับ เราก็จบลงแล้วนะครับ ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เพียบนะครับ มากมายนะครับ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วอยากจะได้อะไรสนใจสอบถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกๆคนสวัสดีครับ